สนับสนุนโดย C4 Season จาก TOA
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สปัชญาครับ
กระติบชนนิพาค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Poll เข้าใจความต่าง
ยังมีสาวค่ะ พี่เฟิร์สคะตอนนี้ติ๊บอยากเป็นคุณหมอเหมือนพี่วิกกี้มากเลยค่ะ ได้เป็นนางเอกคู่กับพระเอกจบนอกอย่างพี่ตุ้ย AF จากละครเย็นเรื่องตะวันบ้านทุ่งค่ะ
งั้นวันนี้พี่ขอเอาใจน้องกระติบหน่อยหนึ่งละกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยรายการของเรานะครับ ได้เชิญพี่ตุ้ยเกียรติกมลมาตั้งคำถามสนุกๆให้กับรายการของเราด้วยครับ
สำหรับละครเรื่องนี้ครับผมรับบทเป็นเข้มเข็มรัตครับซึ่งในตอนเด็กๆเนี่ยเขาได้หลงรักนางเอกครับชื่อว่าน้องป่านรักเพราะว่านางเอกเนี่ยเอาขนมมาให้นะฮะผมก็เลยอยากจะถามท่านผู้ชมว่าความรักครั้งแรกในวัยเด็กเกิดขึ้นตอนไหนครับ
งั้นเราไปดูกลุ่มตัวอย่างเฉพาะที่เป็นวัยเรียนแล้วก็วัยทำงานกันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ
เกิดจากความสวยของเรามั้งคะ
ความสวยของเรามั้งคะ
ตอนนั้นเหรอคะ ประมาณตอน 7 ขวบเพื่อนบ้านค่ะ วิ่งกันไปวิ่งกันมาแถวนั้น โอ้คนนั้นหน้าเหมือนพระเอกหนังจีนมากก็เลยเป็นแบบว่าไปแอบ love เขา
เป็นมาจากธรรมชาติมากกว่าว่าเวลานั้นเราเจอใครนะคะเป็นจังหวะชีวิตมากกว่าค่ะ
และเมื่อสรุปผลสำรวจของสังคมออฟไลน์วัยเรียนกับวัยทำงาน มีความคิดเห็นคล้ายกัน โดยความรักในวัยเด็กของเขาเกิดขึ้นเพราะแอบปิ๊งมาเป็นอันดับ 3 อันดับ 2 คือทะเลาะกัน และอันดับ 1 คือเพื่อนสนิทใกล้ชิดกันครับ
ผลสรุปจากสังคมออนไลน์ ความรักในวัยเด็กของเขาเกิดขึ้น เพราะการช่วยเหลือกันมาเป็นอันดับ 3 อันดับ 2 คือแอบปิ๊ง และอันดับ 1 คือเพื่อนสนิทใกล้ชิดเหมือนกันค่ะ
ส่วนความคิดเห็นคือเป็นเพื่อนกันแล้วก็ค่อยๆซึมลึก
เกิดจากเราทะเลาะกันทำให้วันไหนไม่ได้ทะเลาะกันมันรู้สึกขาดอะไรไปสักอย่างค่ะทำให้รักกันค่ะ
ครั้งแรกตอนวัยเด็กเนี่ยตอนป .6 ครับผมได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะน่ารักมากมายนะฮะแล้วก็ไปหอมแก้มเขาครับนี่คือความรักครั้งแรก puppy love ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตุ้ยหรือพี่เข้มมากนะคะ
และก็ถึงช่วงข้อคิดดีๆกับพี่ชายใจดีของเราพี่ป๊อปวราวุธกันแล้วนะครับ
แล้วก็ไปต่อกับพี่ชายใจดีอีกคนค่ะ พี่หนึ่งสุริยนต์กับช่วง ETC
สวัสดีครับ สาเหตุแห่งรักของคนแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ถ้ารักแล้วมักจะมีเหตุผลเหมือนกันครับ นั่นก็คือรักมักไม่มีเหตุผลครับ เพราะทุกคนบนโลกมีความแตกต่างที่รอความเข้าใจ และนี่คือเข้าใจความต่าง อย่างมีสไตล์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยามพระจันทร์ขึ้นสู่ฟ้า งดงามพอๆกับพระอาทิตย์ตกดิน แต่เมื่อสุริยนต์ย่ำสนธยา ที่ใดในโลกจะสวยที่สุดบ้างล่ะครับ เริ่มกันที่อันดับ 3 หมู่เกาะความงามแห่งท้องทะเลมอลดีฟ อันดับ 2 กับชายหาดที่ขึ้นชื่อ เรื่องความงามของทัศนียภาพอย่างชายหาดอีปาเนมาที่ริโอเดจาเนโรครับ และอันดับ 1 ตกเป็นของเกาะเซนโทซาประเทศสิงคโปร์เพื่อนบ้านอาเซียนเรานี่เองครับ และอันดับความสวยงามของพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่สุดนี้จัดโดยเว็บไซต์ Top 10 Thailand ครับ ความงดงามแห่งธรรมชาติ ต้องใช้หัวใจในการรับชมนะครับ และนี่คือ ETC อย่างมีสไตล์ครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ C4 Season จาก TOA
เสื้อผ้า styling โดยทีมแฟชั่นจากนิตยสาร L'Officiel และ L'Optimum ค่ะ
สถานที่สวย ๆ สุดชิคธัญญาช้อปปิ้งพาร์คครับ
และติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธหลังรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Poll เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์